พี่ภาคมีน้องสาวไหมคะไม่มีครับ มีเหรอ ไม่มี <laughs> งงงงตัวเอง พี่ภาคมีน้องสาวไหมคะไม่รู้อะ อุ้ยมีแฟนคลับต่างชาติมาถามเรื่องแตงโมด้วยป่ะ
อืมไม่อยากพูดแล้ว น้องภาคน่ารักคุยสนุก พี่ออกจากตรงนี้ไม่ได้แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณไปเจอภาคได้ในคมชัดลึกชัดใจ
ฉันลึกชัดใจ
ถ้าไม่เจอกับ
อันนี้ทำให้ดาราหญิงระวังตัวมากขึ้นใช่
ถ้าไม่เจอกับนางก็เจอในคมชัดลึก ละครใหม่ค่ายไหนครับพี่ฝ้าย
ให้พี่ต้นตะวันค่ะ
นางเอกกับนางร้ายพี่ฝ้ายว่าอันไหนยากกว่ากันพี่พี่ตอบให้ค่ะนางเอกค่ะ <laughs> เพราะนางร้ายเป็นตัวเองค่ะ คนปราจีนเหมือนกันค่ะชอบทั้งสองคนเลยทั้งฝ้ายทั้งภาคเลยขอบคุณครับ
หยุมหัว มึงเป็นคนที่ไหนอะ
คนทุกที่ไม่ไม่เคยเป็นควายสักที
ฝ้ายเอาจริงๆไม่รู้จักจริงๆอะค่ะ
ไม่รู้จักใคร
คืออะไรอะพูดอะไรพิมพ์อะไร
ไม่รู้ น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ฝ้ายฝ้ายไหนอ๋อหมายหมายถึงฉันน่ะเหรอ เอาจริงๆไม่รู้จักจริงๆอะค่ะ
ไปเปิดดูสองนาลีค่ะเนาะสองนาลีดูได้เลยแล้วก็โคอีเกิลตอนนี้รีรันนะคะ